ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับอ่าลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือที่กำลังจะเปิดใหม่เร็วๆนี้นะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่าโต้หลัวต้าลู่โลกแห่งการล่าวิญญาณนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าในคลิปวิดีโอนี้ผมจะเอาตัวของ ซี บี ที มาให้เพื่อนๆดู เพราะว่าตัวเกมตามที่เขากำหนดไว้เนี่ยก็คือจะเปิดให้บริการในเซิร์ฟเวอร์ประเทศจีน ในวันที่ เจ็ด เดือนมีนาคมก็อีกประมาณ สาม เดือนนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในปัจจุบันเนี่ยเหมือน ซี บี ที ก็สามารถเติมเงินได้แล้วนะของเซิร์ฟจีนนะครับ แต่ว่าปัจจุบันตัวละครมีกี่ตัวนะครับ อันนี้คือตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เนาะก็จะมีปู่กระบี่นะครับ หมาหงจิ้น อ่า เบญจมาศ เสียวอู อาจารย์เอ้อหลง เสียเย่นะครับ แล้วก็แฟนหมาหงจิ้น แล้วก็หวยเลน่า หัวอู แล้วก็มารอสูร ไอตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรนะ อาจจะเป็นตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในเกมก็ได้นะครับ มันจะเป็นตัวที่เหมือนใช้รูบิก แล้วก็สามารถสร้าง วงแบบครอบศัตรูแล้วเราสามารถสร้าง damage กับศัตรูได้แรงขึ้นน่ะ ในตัวของอ่าวงสี่เหลี่ยมที่เราสร้างไว้นะครับ มันคล้ายๆกับตัวในเกม Genshin Impact อ่ะ เออที่เป็นตัวธาตุดินนะครับ คล้ายๆกันเลย อ่ะนอกนั้นเนี่ยผมรู้หมดเลยว่าเป็นตัวอะไรในถังซาน ยกเว้นตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ตัวละครที่ผมเคยเห็นใช้ skill มาแล้วเนี่ย จะมีตัวของเฉินซิน หมาหงจิ้นนะครับ เสี่ยวอู่ อาจารย์เอ้อหลง เสี่ยเย่นะครับอ่าแล้วก็หัวอู่ แล้วก็ไอตัวนี้ แล้วก็มารอสูร ตัวที่ผมยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ย ก็น่าจะมีหัวเลน่านะครับ มีแฟนหมาหงจิ้น เอ่อแล้วก็เบนจาม่าที่ผมยังไม่เคยเห็นเนาะ แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ตัวละครที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ย เท่าที่ผมหามาได้นะ มีกี่ตัวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอเซิร์ฟจีนมันเปิดอีกทีนึงแล้วกัน อันนี้เป็นตัวของเอฟเฟกต์การโชว์อ่าบินของหมาหงจิ้น เกมนี้มันคล้ายๆ Genshin Impact เลยตรงที่ตัวละครหลายๆตัวเนี่ย มันจะมี skill passive ไม่เหมือนกัน บางตัวบินได้ บางตัว dash ได้ บางตัวเหาะได้อะไรประมาณ อ้าวนี่ไงเบนจามาศนะครับ เออ คือเบนจามาศคือผมไม่เคยเห็นเลยนะ แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นเขาตี Guild War เนี่ย เหมือนเบนจามาศจะมีการวางกับดักบนพื้นได้ เออ มัน มันจะมีแบบว่าไอตัวตี raid boss ลิงอ่ะเขาจะวางกับดัก วางกับดัก วางกับดัก แต่ยังไม่เห็น skill แบบเต็มที่เลยนะครับ เออแล้วก็บางตัวสามารถ dash ได้ อย่างเช่นหมาหงจิ้นน่าจะเป็นตัวละครที่เอามาไว้เคลียร์ quest พอสมควร เพราะว่าเกมนี้มันคล้ายๆเกนชินเลยตรงที่มันจะมีแบบ วางพวก puzzle วางพวกอะไรอยู่ข้างบนน่ะ แล้วเราต้องบินไปเก็บเว้ย เออ มันจะเป็นพวกใบกาชา เป็นนี่ไงเห็นไหมอ่า เป็นกล่องอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตัวละครที่บินได้ปัจจุบันที่ผมเห็นนะ จะมีหมาหงจิ้นแล้วก็แฟนหมาหงจิ้น ประมาณนั้นอาจจะจำเป็นต้องใช้ในการ โอ้ตกน้ำตายนะ เออ เนี่ยเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องใช้ในการเคลียร์ quest บางอย่างครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเปิดมาสักหนึ่งตัวแล้วก็เอามาไล่แบบ ไล่เก็บของเก็บของ แต่ตัวละครเท่าที่ผมเห็นว่าเก่งสุดเนี่ย ในความคิดผมนะ น่าจะเป็นปู่กระบี่เฉินซิน อ่ะหัวอู่ครับ อ่ะเบญจมาศอ่ะกระโดดกระโดดกระโดด คือมันก็ไม่รีวิวเบญจมาศให้แบบเต็มที่สักทีนะในแต่ละคลิปอะผมก็เลยแบบ โอ้โห อะไรของมึงวะเนี่ย อ่ะ up status แล้วก็ใส่วงแหวนให้วิญญาณยุทธได้นะครับ คือแม่งแบบคือโมเดลหลายๆคนดูปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเป็นถังซาน สาม ดี ใช่ไหมน่าน่าจะเป็นผู้พัฒนาเดียวกันนะครับ หลายๆอย่างเนี่ยคือเป็นเหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็โอ้ กระดูกวิญญาณกาชากระดูกวิญญาณว่ะ อันนี้ผมเพิ่งเห็นนะ ปกติมันจะมีพวกตัวละคร แล้วก็วิญญาณยุทธใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นกระดูกวิญญาณ โอ้ มีเซตกระดูกวิญญาณแล้วอันนี้ก็คือเป็นลง dungeon กับเพื่อนนะ อ่านี่ไงเบญจมาศครับ แต่ว่ามันเห็นแวบเดียวอ่ะ มันไม่มี skill โชว์แบบเต็มๆว่าเบญจมาศมันใช้ skill ประมาณไหนอ่ะ อ่ะอันนี้น่าจะเป็น skill ของพวกแบบวิญญาณยุทธหรือไม่ก็เป็น อ่าพิเศษของกระดูกวิญญาณนะ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ เบญจมาศเดินเล่นครับ เดินเล่นเฉยๆกูเห็นแค่นี้เลยผมหาแบบนานมาก เพราะว่าผมจำได้ว่าผมเคยทำคลิปของเกม ตัวของโต้หลัวตาลู่โลกแห่งการล่าวิญญาณไปแล้วประมาณเดือนก่อนนะ แล้วผมก็รอดูซิว่าแม่งเขาจะเอาเสียเย่เอาเบญจมาศเอามารีวิวหรือเปล่า ก็ไม่เห็นนะ เออเห็นแค่ถังซานค้อนเสียวอู่ ปู่กระบี่มารอสูรอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นคลิปการเดินเล่นเฉยๆอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู combo ตัวของอ่าอันนิ่งนะครับ rank เอส อาร์ อ่าแล้วก็ไอตัวนี้แหละไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร น่าจะเป็นในเกมเนี่ยแหละ แล้วก็เสียวอู่กระโดดเตะนะครับปุ๊บปั๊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 บ อ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นถังซานค้อนฟาดมา แน่นอนครับชัดเจนคือมันเป็นโมเดลของ <laughs> Genshin Impact เลย แต่ว่าเกมนี้คือเราสามารถใส่ได้ สี่ ตัวละคร สี่ วิญญาณยุทธเนาะแล้วก็นับตัวละครหลักเราด้วยอีกหนึ่งตัวนะ เนี่ยอ่าหลักๆคือจับประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการ combo เนาะแล้วก็ตัวละครที่ผมที่คิดว่าเก่งที่สุดคือตัวนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกคลิปนึงว่าไอตัวเฉินซินเนี่ยมันบินได้เหมือนกัน เออ คือหมาหงจิ้นบินได้ แฟนหมาหงจิ้นบินได้ เฉินซินก็บินได้ เพราะว่ามันขี่กระบี่ครับ คือแม่งเท่จัดแบบ คือเดี๋ยวมันจะมีคลิปอีกคลิปนึงอ่ะให้ดูนะ เออ อันนี้เป็น combo นะครับ ถังซานค้อน ถังซานค้อนอ่ะไม่มีในเปิดกาชาก็จริงนะ แต่ว่าน่าจะเป็นตัวเติมเงิน ห้าหมื่น ขึ้นไปปะถ้าจำไม่ผิด เออ ถังซานค้อนมันต้องเติมเงิน ห้าแสน ถึงจะได้ ห้าดาวแดงใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวเติมเงินเหมือนเดิม แต่เท่าที่ดูอ่ะ มันจะเป็นตัว burst damage นะ ไม่ใช่ตัวไคตี มันจะเป็นแบบง้างฟาดฟาดฟาดแล้วก็หมุนหมุนแล้วก็กระโดดทุบปัง แต่มันก็แบบยังดูแบบ เหมือนจะแรงนะ แต่มันไม่ค่อยแรงอ่ะ เออ มันดูแบบ ยังไงไม่รู้นะเอาจริง เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยมันจะมีคลิปหนึ่งที่แบบโชว์แบบโชว์เฉินซินมานี่แบบเชี่ยถังซานค้อนมึงมาทำไม ผมว่า meta เริ่มต้นนี้น่าจะเป็นเฉินซินเลยแหละ เพราะว่าบินได้ด้วย skill หมู่ มีการโจมตีนับ stack ถึง หนึ่งร้อย stack แบบมันจะมี damage พิเศษของมันตุ้มตุ้มตุ้มแล้วมันตีหมู่ แล้วมันลอยอ่ะ แล้วมันโยนดาบออกมาจากฟ้าปับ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 ได้คือแบบเชี่ย อันนี้ถังซานนะ อันเนี้ย ปู่หอก ตัว rank เอส อาร์ แต่ดู skill play แม่งน่าเล่นกว่าถังซานค้อนอีกอ่ะ คือเกมเนี้ยพอกลายเป็นว่ามันเป็น action RPG อ่ะ มัน มันไม่เหมือน turn-based อ่ะ แต่ละตัวละครเนี่ยมันแบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากดูดิ ไอ้นี่ตีติดเลือดไหลหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าหอกของเขาเนี่ยค่อนข้างตึงพอสมควรเนาะแทงแบบทะลุแทบจะทุกอย่างเลยนะ ปู่หอกนะ แล้วมันโยนหอกปั่นน่ะ ดูดิ พี่แกไล่ลำมาดิ เออ มึงตัวแรง เอส อาร์ จริงปะเนี่ย อือหือ อย่างกับจอมยุทธหลุดออกมา เหลือเชื่อ ดูดิ โอ้โห เออ ultimate ครับ ปังเข้าไป อ๋อ วางหอกอยู่บนพื้นด้วยนะเมื่อกี้ เออ โอ้ gameplay มันน่าเล่น แต่ผมคิดว่าถังซานคอนน่าจะยังตึงอยู่ดีนั่นแหละ แค่เราดูแล้วเรารู้สึกแบบมันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ แต่ damage มันน่าจะแรงพอสมควรเนาะ มันเป็นตัว burst damage ไง ทุบๆ แล้วก็ทุบอีกทีนึงอ่ะ แต่ว่าตัวอื่นมัน mechanic มันน่าเล่นน่ะ <laughs> ดูดิ ตัว rank เอส อาร์ แม่งยังสวยเลยอ่ะ Holy shit แล้วก็เกมนี้นะครับ เป็นอายุ สิบหก ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราเล่นโดยที่ไม่จำเป็นต้องยืนยันเบอร์โทรศัพท์จีน อาจจะใช้ชื่อจีนนะครับ แล้วก็ตัวของอ่าบัตรประชาชนจีน เดี๋ยวเราไปหาสุ่มได้ไง แต่ถ้ามันมีให้ยืนยันเบอร์โทรนี่อันนี้หนัก แต่ว่า สิบหก ปีเนี่ย มันไม่ต้องยืนยันเบอร์โทร เพราะฉะนั้นเราแค่สุ่มเลขบัตรกับชื่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้มาเอง เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า เราน่าจะได้เล่นกันนะครับ ก็ถ้าตามกำหนดการไม่มีเปลี่ยนแปลงนะ ก็คือวันที่ เจ็ด มีนาคมนะครับ แล้ว เจ็ด มีนาคมของปี สองพันยี่สิบห้า อีกประมาณ สาม เดือนใช่ไหม คือดูทรงแล้วนะ ดูทรงแล้วนะ มีโอกาสที่ Seven Knights Rebirth เนี่ยจะเปิดด้วยเหมือนกัน Ragnarok สาม ก็อาจจะเปิดเดือนนั้นเหมือนกัน ดูดูแล้วนะ ดูดูแล้ว แล้วก็มันจะมีอีกประมาณ สองสาม เกมอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามึงจะอัดเดือนมีนาหมดเลยเหรอ เพราะว่าถ้าเป็นเดือนอ่าพฤศจิกาปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ เกมเปิดใหม่แม่ง สิบ ยี่สิบ เกมเลยมั้ง ทั้งมือถือทั้ง พี ซี อะไรก็ไม่รู้ แม่งมาออเดือนเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวมารอดูปี สองพันยี่สิบห้า นะ มีนาจะมีเกมอะไรเปิดบ้าง หลักๆเลยคือไอ้เกมเนี้ยมันประกาศมาแล้ว เพราะว่าเขาทดสอบมาสองรอบแล้วนะครับ ก็ เจ็ด มีนาก็ ประมาณนั้นก็ต้องรอดูนะ อันนี้เป็นตัวของ อ่า เรียกได้ว่า gameplay ของปู่หอกนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอื่นบ้างนะครับ อันนิ่งนี่คือเป็นตัว buff เลยนะ คือ buff แล้วเปลี่ยนตัวอื่นเล่นน่ะ เนี่ย buff ปุ๊บเปลี่ยนตัวอื่นเล่นเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ใช้ skill กลางไว้ปั้งเข้ามา แล้วก็น่าจะเปลี่ยนเป็นถังซานคอนไหมโอ้ เปลี่ยนเป็นอันนิ่งต่อเหรอ buff ต่อแล้วก็ถังซานคอนฟาดครับ ถังซานคอนก็มี stack ค้อนเหมือนกันนะ เห็นไหม มี stack ค้อนเหมือนกันครับ แต่ตัวเขาเหมือนต้อง dash นะเอ้ย สู้สัตว์วิญญาณกันโหดเหมือนกันนะเนี่ย ปูบีมา <laughs> ปูบีกูถามจริงนะ มันห่อตีเลยอะดาบปักอยู่บนพื้นเนี่ยหมื่นกระบี่สังหารบัมตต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 ติด stun น่ะติด stun แล้วก็ซัดต่อวงแหวนที่แปดอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ย ถังซานตัวเติมเงินกูแม่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูอย่างเท่คือมัน คือแบบ คือเดินมาน่ะแล้วกระโดดขี่ดาบแล้วก็เหาะเว้ยแล้วแม่งก็ใช้ skill ต่อด้วยกูเหลือเชื่อ เนี่ยปูบีอ่ะดูดิอืมโยนดาบเข้าไปฟันฟันและเป็นตัวตีไกลด้วยนะ ตีธรรมดาเป็นตีไกลนะครับใช้ปานดาบฟันนะ อืมเปลี่ยนเป็นอันนิ่งนะครับ โอเคอันนี้เป็นตัวละครหลักเรานะเลือกได้ว่าเป็นจะชายหรือหญิงนะครับ อุ้ย หลบได้โอ้แสดงว่ามีการ dash แบบตรงจังหวะคือจะไม่โดน damage ด้วยนะเมื่อกี้เหมือน slow นิดนึงด้วยอ่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นถังซานคอนครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นปู่บีอยู่ดีโนหนึ่งผมว่าเมนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดิ แล้วมันติด stun เว้ยแสดงว่ามันมีขีด stun บอสโดนโจมตีถึงกำหนดติด stun แล้ว stun แม่งก็ซ้ำต่อเลยถังซานค้อนมา ulti บัม โอ้โหปูบีว่ะผมว่าแม่ง meta แน่เลยว่ะ ถังซานค้อนทุบนะ แล้วก็อันนิ่ง buff นะครับ ไอตัวนี้ก็คือกลางโล่ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะไม่แน่ใจว่าเป็นภาคสองหรือเปล่านะครับขออภัยด้วยนะ ไม่ไม่รู้จริงว่าคือตัวอะไรนะ นี่แล้วก็ปูบีมาปั่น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 โยนดาบอยู่บนฟ้า แล้วก็เหาะ skill ต่อ คือเหมือนปู่กระบี่มันจะมี mechanic ของการโจมตีบนพื้นการโจมตีบนอากาศแล้วมันมีหลาย mechanic อะสังเกตถังซานคอก็จะมีฟาดฟาดแล้วก็ฟาดตั้มแล้วก็ knock up ใช่ไหม คือมันประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะอันนี้เป็นในส่วนของเอ่อมารอสูรมารอสูรเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเฟี้ยวฟ้าวจัดเลยเพราะว่ามันโจมตีแล้วมันหายตัวได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวของร่างเงาได้แล้วก็ฟันไปฟันมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนกลับเปลี่ยนเป็นเงาอะไรอย่างเงี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะแบบ น่าจะ meta อยู่นะเพราะว่าเล่นแล้วแบบดูดูดูสนุกจัดเลยอะดูดิ dash หลบฟัน dash หลบฟันแล้วเปลี่ยนเป็นร่างเงาด้วยนะแต่ว่าอ่าแต่ว่าเกรดการ dash มีสามเกรดนะครับ อืม ไอเนี้ยไอเนี้ยผมว่าน่าสนใจแบบน่าสนใจเลยแหละ แล้วก็เสียเย่ตัวหนึ่งเสียเย่เนี่ยมันจะเหมือนเป็นการโจมตีแล้วแบบมันจะ dash ฟันอ่ะตึ๊ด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 แต่ว่าไม่เห็นคลิปนะแต่ผมจำได้ว่ามันมีอยู่แต่แบบผมหาไม่เจออ่ะ อันเนี้ยเป็นมารอสูรนะครับ เนี่ยแล้วพี่กระ dash หลบฟัน dash หลบฟันมีมือมาทุบด้วยนะ โอ้โห แต่ยังเฟี้ยวฟ้าวสู้ปู่บีไม่ได้นะปู่บีนี่ตึงเลย ตีบนตีล่างโอ้โหเหาะได้อีกแม่งอะไรจะครบเครื่องขนาดนั้น มารอสูร ultimate นะครับ โอ้เสกเงามาตีเว้ย เฮ้ยมีเงาลอยตีครับปุบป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 ับโอเคถังซานค้อนฟาด stun ครับ ผมว่ามันน่าจะมีการ combo หลายๆอันแน่เลย ทั้งวิญญาณยุทธสี่อันใช่ไหมแล้วก็จะมีพวก skill ของกระดูกวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาด้วย เออหลักๆเนี่ยคืออันนี้คือเป็นมารอสูรจะประมาณนี้นะ อันนี้เป็น combo ของอาจารย์เอ้อหลงนะ อาจารย์เอ้อหลงนี่ก็คือเฟี้ยวเหมือนกันเฟี้ยวเหมือนกัน เน้นหมัดรัวๆนะครับ เนี่ยเนี่ยเจอมังกรไฟเข้าไปดิ แล้วคือต่อยไม่หยุดเลย ผมว่ามันต้องมีเป็นเป็นแบบปาร์ตี้ไฟเผาอย่างเงี้ย ดูทรงแล้วนะ เริ่มต้นมาเนี่ย อาจารย์เอ้อหลงอ้วนไฟ หัวอู่ ถ้ามีเยี่ยนก็เอาเยี่ยนไปด้วยสี่ตัวเนี้ย ทีมไฟดูทรงแล้ว โอ้โห เชี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเล่นในโทรศัพท์หรือเปล่านะ แต่ถ้าเล่นในคอม ภาพอาจจะสวยกว่านี้ด้วยซ้ำนะ คิดว่า เออ ซ้ำต่อครับโป้งปังโป้งปังโป้งปังโอ้โห skill แบบ น่าเล่นจัด แต่ว่าถ้าดูๆแล้วเนี่ยผมคิดว่านะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีแจกใบกาชาฟรีสิบครั้งตอนผ่านด่านอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วคราวเนี้ย ผมว่าควรรีหาปู่บีเลย <laughs> ตัวแรกลอยได้ด้วย เก็บ quest ได้ใช่ไหม และเสือกตีบนอากาศได้ด้วย โอ้โห ตีข้างล่างก็ตีได้ แล้วคือมันเสกดาบโดยที่มันจะไม่จำเป็นต้องตีด้วยอ่ะ ดาบมันก็ตีตัวมันก็ตีเอง โอ้โห คือแบบมันครบครันมากๆ เนี่ยก็หลักๆจะประมาณนี้นะครับ ก็วิญญาณยุทธระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยจะมีประมาณนี้ แต่ว่าระดับ เอส อาร์ ที่เป็นสีม่วงเนี่ยก็มีเหมือนกัน แล้วก็เก่งเหมือนกันด้วยนะผมคิดว่า เพราะฉะนั้นก็ต้องรอเกมเปิดอีกทีนึงแล้วกัน เราจะได้ดูว่าเฮ้ยตัวไหนมันเก่งไม่เก่งอะไรยังไง แต่ meta เลยนะ ผมคิดว่าตัวที่แบบ แบกได้อะน่าจะเป็นน่าจะเป็นปูบีเฉินซินนะครับ นอกนั้นก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ นอกนั้นแล้วแต่ชอบ แต่ผมคิดว่าแบบไอเนี่ย <laughs> มันมันพลาดไม่ได้อะ skill มันเวอร์นะครับ บอกเลย เออขนาดถังซานค้อนอะมันเป็นตัวเติมเงินนะ ใช่ไหมยังดูเฉยๆเลยอะเจอไอ้นี่เข้าไปแม่งแบบ โอ้โห เชี่ยเลยเนี่ย ก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าผมเห็นคลิปของเบจาม่าเซเย่หัวอู แล้วก็ตัวของ หัวเลน่าอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกตัวละครที่ผมยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูแล้วกันว่ามันมีตัวอะไรบ้าง ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ